สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บทที่ 3 เรื่องปริซึมและทรงกระบอก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ จัดทำโดยคุณครูชุตินันท์ตันน้อย หรือว่าคุณครูป๊อปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ที่คุณครูได้แจกให้นักเรียนทุกคนไปแล้ว ซึ่งเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ที่ครูแจกให้ไปเนี่ย จะเรียนควบคู่กับหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มที่ 1 ของชั้นม.2 นั่นเอง เอาละค่ะ ไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเรื่องปริซึมและทรงกระบอกเนี่ย เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิต 2 มิติกันก่อนเลยนะคะ รูปเรขาคณิต 2 มิติที่นักเรียนมักเจอมักใช้ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะ ไหนลองบอกครูสิ รูปเรขาคณิต 2 มิติที่เรามักจะใช้เป็นประจำก็คือ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสามเหลี่ยม มีสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมด้านเท่า และรูปต่อไปคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และอีกอันคืออะไรดีคะ เอาละวงกลมนั่นเอง งั้นเราไปเริ่มกันเลย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปกันเลยค่ะ ทบทวนความรู้ก่อนเรียนรูปแรกนะคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ หาพื้นที่ได้จาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวนั่นเอง งั้นเราไปลองดูโจทย์ตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีความกว้าง 2 หน่วยและความยาว 4 หน่วย เราจะหาพื้นที่ได้ยังไงเอ่ย เราจะหาพื้นที่ได้จากสูตรที่บอกว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ จะมีค่าเท่ากับความกว้างคูณความยาว ทีนี้กว้างเท่ากับ 2 หน่วย ยาวเท่ากับ 4 หน่วย ก็เอามาคูณกันจะได้เท่ากับ 8 ตารางหน่วยนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ งั้นเราไปดูรูปถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมใช่ไหม พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ย เรามีสูตรว่าอย่างไรเอ่ย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมมีสูตรว่าจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวฐานคูณความสูงนั่นเอง งั้นเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 4 หน่วยและสูง 2 หน่วยจะมีพื้นที่เท่าไหร่ หายังไง ตรงไหนคือฐาน ตรงไหนคือความสูงคะ โอเค งั้นเรามาดูพร้อมกัน ข้างล่างตรงนี้คือความยาวฐานที่มีความยาวเท่ากับ 4 หน่วย และตรงนี้ก็คือส่วนสูงที่มีความสูงเท่ากับ 2 หน่วยนั่นเอง จะหาพื้นที่ได้จากเศษ1ส่วน2คูณ ความยาวฐานคือ 4 และความสูงคือ 2 จะมีค่าเท่ากับ 4 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ งั้นเราไปดูรูปถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ รูปนี้มีชื่อว่ารูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูหาได้จากเศษ1ส่วน2คูณผลบวกความยาวด้านคู่ขนาน และคูณความสูงค่ะ งั้นมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลย รูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีด้านคู่ขนานยาว 6 กับ 8 หน่วย และสูง 4 หน่วย จะมีพื้นที่เท่าไหร่คะ ด้านตรงไหนคือด้านคู่ขนาน ด้านตรงไหนคือความสูง งั้นมาดูกัน ด้านบนคือความยาวด้านคู่ขนาน ขนานกับความยาวด้านล่างก็คือ 8 และนี่คือความสูงมีค่าเท่ากับ 4 หน่วย ดังนั้นจะหาพื้นที่ได้ ดังนี้ค่ะ เศษ1ส่วน2คูณ ผลบวกด้านคู่ขนานคือ 6 บวก 8 แล้วก็คูณความสูงคือ 4 หน่วย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 28 ตารางหน่วยนั่นเอง คิดตามครูทันไหมเอ่ย เยี่ยมเลย งั้นมาดูรูปถัดไปกันดีกว่าค่ะ รูปสุดท้ายแล้ว อันนี้คือรูปวงกลม วงกลมมีหาพื้นที่ยังไงเอ่ย พื้นที่วงกลมมีค่าเท่ากับ พาย r กำลังสอง เมื่อ r คือความยาวรัศมีของวงกลม งั้นมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยดีกว่า รัศมีของวงกลมยาว 7 หน่วย และกำหนดให้ค่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษ 22 ส่วน 7 นะคะ เราจะหาพื้นที่ของวงกลมได้จาก พายคือ 22 ส่วน 7 คูณ r กำลังสอง r คือรัศมีที่มีค่าเท่ากับ 7 ดังนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย พอคูณกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 154 ตารางหน่วยนั่นเอง มีใครถูกต้องไหมคะ โอเค เก่งมาก เยี่ยมค่ะ งั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราทบทวนความรู้ก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย งั้นเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องนี้เนี่ย ไหนบอกครูสิคะว่าปริซึมคืออะไร